ครับวันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอหุ้นที่มีโอกาส ทำกำไรกับเราให้กับเราใน วีคถัดไปนะครับ หมายว่าเราจะสแกนหาหุ้นที่ในจังหวะที่เขากำลังจะทำเงินให้กับเรานะครับ โดยจะเอาเลือกหุ้นที่ มีราคาน้อยๆนะครับ คือหุ้นขนาดเล็กนะครับ ที่เราสามารถที่จะเข้าเก็งกำไรได้เลยนะครับ โดยเราได้ทำการสแกนหุ้นแล้วก็ ดูแนวโน้ม แล้วก็จะมาอธิบายให้แต่ละตัวนั้นมีโอกาสอย่างไรในจังหวะถัดไปนี้นะครับ โดยเราได้เตรียมหุ้นไว้เรียบร้อยนะครับ 5 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ อิทธินะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จากนะครับความคืบหน้านะครับ มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ 11.46 ล้านนะครับ ลูกบาท6 ล้านบาทนะครับ คำอธิบายไตรมาสที่ 45 ล่าสุดนะครับ สรุปผลการดำเนินงานล่าสุดของเขาเป็นอย่างไรก็เข้าไปดูนะครับ ก็ปรากฏว่า ทำกำไรเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ 10,000 นะครับ หน่วยเป็นพันล้านนะครับ แล้วก็ปี 65 นั้นก็ทำกำไรได้ 4,000 นะครับ แล้วก็ปี 66 ก็มาเป็นหมื่น ก็ถือว่าเป็นจังหวะอันดีนะครับของอิทธิฤทธิ์ อันไนท์คอร์ปอเรชั่นนะครับ ไปดูนะครับ ราคาของ Fundamental ของเขานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 25.84% แต่ว่า 1 เดือนนั้นดีดกลับขึ้นมา 2.33% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 5.60% มี PE 11 เท่าเท่านั้นเองนะครับ ไม่มี yield ไม่มี DPS แต่ว่ามี EPS อยู่ที่ 0.08 สตางค์ต่อหุ้น หรือเป็นกำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ราคาของวอลลุ่มดูเหมือนจะเล็กน้อยนะครับ ยังเล็กน้อย ราคาคงจะเคลื่อนที่ได้ขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ล่าสุด ก็บวกมา 0.08 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 1.32 บาท เพราะนั้นตัวนี้เราจะไปดูจังหวะของเขาในกราฟของเขานะครับ จะเห็นว่านะครับ จังหวะของเขานั้นมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ก็ ของเราก็เป็นไปตามจังหวะของ life cycle ของเขาก็คือนะครับ เมื่อต่ำสุดนะครับ เมื่อเข้ามาต่ำสุด ก็ขึ้นไปสูงสุด และเมื่อสูงสุดก็ลงมาต่ำสุด และเมื่อต่ำสุดทีนี้ก็จะกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด ซึ่ง เราจะเก็งกำไรกันว่าตัวนี้จะสามารถทำกำไรให้กับเราไปใน 1 อาทิตย์ข้างหน้านี้นะครับ ที่ราคา 1.47 นะครับ หรือ 1.33 ในกรอบ linear regression สูงสุดนะครับ เราดูจากตรงนี้จะเห็นกำไรได้อย่างไรนะครับ ดูได้จาก indicator นะครับ โดยนะครับ volume นะครับเป็น volume เข้าสีเขียวนะครับ เข้าล่าสุดอยู่ที่ 2.07 million นะครับ RSI sideway ขึ้นไปที่ 53 ยังอยู่ห่างจากจุด overbought ยังคง sideway ขึ้นได้ต่อนะครับ MACD นะครับยืนอยู่บนฝั่ง บวก แล้วก็มี sentiment ฝั่งขาซื้อนะครับ แล้วก็ เป็นแนวโน้มกำลังตั้งต้นที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ OBV นะครับ sideway ไปด้านข้างนะครับ ถือว่า มีโอกาสที่ราคาจะค่อยๆ sideway ต่อไป ตัวนี้ถือว่ายังมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปให้กับท่านนักทุนนะครับ เราก็นำมาเสนอให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนักทุนต้องพิจารณาดูด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นจังหวะ sideway down นะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะไม่สนับสนุนให้ท่านนักทุน เล่นหุ้นที่มันเป็นจังหวะ sideway down นะครับ แต่ว่าเราหาไม่ได้หมายความว่าเราก็หา หุ้นที่มันกำลังจะทำกำไรให้กับเรา แล้วเราก็เก็งกำไรไปในอีกวันสองวันหรืออาทิตย์หน้าอีกทั้งอาทิตย์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะค่อยๆทำกำไรให้กับทุกคนนะครับ ตัวนี้เป้าก็น่าจะอยู่ที่ราคา แถวๆนี้นะครับ 1.33 หรือ 1.47 นะครับ แต่ราคารับของมันก็คือ 1.32 นะครับ โอกาสทำกำไรให้กับ ระยะสั้นๆ เล็กๆ น้อยๆกับท่านนักทุนลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้คือตัวแรกที่เรานำเรียนให้กับท่านนักทุนได้ลองพิจารณานะครับ มาที่ตัวที่ 2 คือชิโนนะครับ ชิโนโลจิสติกนะครับ ไปดู fundamental ของเขานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 22% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 6 20%นะครับ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 15% PE 16 เท่าไม่มี yield ไม่มี DPS เพราะว่า เพิ่งประกอบเพิ่งมี IPO ขึ้นมาไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ แต่ก็มี EPS อยู่ที่ 0.07 สตางค์นะครับ จากนั้นไปดูกราฟของเขานะครับว่าจะทำยังไงกับตัวนี้ดี จังหวะของเขาก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ ถือว่ามีโอกาสอันงดงามนะครับ ราคาจะไปถึงที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราก็ดูจังหวะในอาทิตย์หน้านี้น่าจะเป็นจังหวะที่จะทำกำไร เข้าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ เห็นได้จาก MACD และ MACD Oscilloscope ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ RSI ยังอยู่ที่ 60 sideway ขึ้นไป แล้วก็มี volume เป็น volume ซื้อสีเขียวอยู่ที่ 49.04 million นะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ายังคงเป็นจังหวะ sideway up ยังคงทำกำไรให้กับท่านนักทุนได้นะครับ เราก็มีแนวรับอยู่ที่ 1.50 แล้วก็แนว ต้านสูงสุดก็ที่ อยู่ที่ประมาณสัก 1.61 นะครับ แนวต้านสูงสุดของเขา เพราะฉะนั้นท่านทุนลองพิจารณาดูนะครับ เรามีทั้งแนวรับแล้วก็แนวต้านให้ท่านลองพิจารณาดู แล้วก็ เริ่มที่จะเป็นแนวบวกขึ้นไปก็คือเป็นแนว sideway up ขึ้นไป ด้วยมี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ parabolic SAR หรือจุดไข่ปลานะครับ เริ่มเป็นวันแรกนะครับของ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง เพราะฉะนั้นในวันจังหวะถัดไปก็จะค่อยๆ sideway บวกขึ้นไป เนื่องจากว่าแท่งเทียนเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวนะครับ น่าเหมาะสมนะครับที่ทำกำไรก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ อันนี้คือตัวที่ 2 ส่วนตัวที่3นั่นก็คือตัว ECL นะครับ ECL ล่าสุดก็บวกขึ้นมา 0.02 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 1.54 นะครับ แล้วโดย 3 เดือนที่ผ่านมานั้นก็ลบอยู่ 18%และ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 1.91%และ 1 ที่ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 4.05%นะครับ มี PE 12 เท่า มี yield อยู่ 6.49 แล้วก็มี EPS อยู่ 0.08 แล้วก็มี DPS อยู่ที่ 0.03 นะครับ ถือว่าเอาได้นะครับ จังหวะของ B ทับ BV ก็อยู่ที่ 0.91 นะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ แล้วก็ ถ้ามาดูจังหวะของเขานะครับ เราก็จะเห็นว่าแท่งเทียนของเขานั้นเป็นแท่งเทียนล่าสุดเป็นแท่งเทียนไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง บ่งบอกว่าในการเปิดตัวครั้งถัดไปนี้จะเปิดที่ราคาเสมอปิดก็คือมีราคาอยู่ที่ 1.45 นะครับ แล้วก็ราคาจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก volume นะครับ เป็น volume สีเขียว เป็น volume ซื้อนะครับ อยู่ที่ 11.87 million นะครับ แล้วก็ RSI ก็ sideway ขึ้นไปอยู่ที่ 51 บ่งบอกว่าสามารถที่จะเปิดให้แท่งเทียนเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปได้นะครับ ตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ MACD ยังคงยืนอยู่ตรงแถวเส้น zero นะครับ แล้วก็แม้ว่าราคานั้นจะอยู่ sentiment ในฝั่ง sentiment ในฝั่งซื้อนะครับ เริ่มขึ้นไปเป็น sentiment ในฝั่งซื้อนะครับ แล้ว OBV ก็ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ถือว่า เป็นตัวที่บ่งบอกว่ายอมรับว่าราคาจะต้อง sideway ขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับ ECL นะครับท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับ เรานำแต่ละตัวออกมานี่ถือว่าเป็นตัวดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ มาที่ตัวที่ 4 ก็คือ SGC นะครับ SGC ล่าสุดบวกขึ้นไป 0.05 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 1.61 นะครับ ไปดู Fundamental ล่าสุด 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 19.50%แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมานี้ก็บวกขึ้นไป 14%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 5%จะเห็นว่าเราเพิ่งคือเราสแกนหุ้นพวกนี้เข้ามา เพื่อที่จะดูจังหวะของมันเพิ่งพลิกกลับตัวขึ้นไป แล้วเพิ่งเริ่มที่จะทำกำไรนะครับถ้านักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดเราเริ่มต้นที่จะเข้าในครั้งแรก ๆ ที่มันจะ rebound กลับขึ้นไปนั้น จะทำกำไรกับท่านอย่างไรนะครับ PE ไม่มีนะครับ มี yield อยู่ 6.83 แล้วก็มี EPS อยู่ที่ลบ 0.70 แล้วก็แต่ว่ามีการปันผลอยู่ที่ 0.11 นะครับสำหรับตัว SGC ก็ไปดูจังหวะของเขานะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปจากตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 1.61 นะครับ แล้วแนวต้านสำคัญอยู่ที่เส้น2ร้อยวันก็คือ 2.90 นะครับ เพราะฉะนั้นในการเก็งกำไรก็คือปัจจุบันอยู่ที่ 1.61 จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปที่ 2.09 ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่า มี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง มี volume ในการซื้อเป็นแท่งเทียนเขียวอยู่ที่ 31.0 million แล้วก็ RSI อยู่ที่ 58 ยังคงห่างจาก overbought 70 เล็กน้อยนะครับ ยังสามารถขึ้นทำกำไรได้ต่อนะครับ MACD พร้อม MACD Oscilloscope ยังคง sideway อยู่ด้านบนเป็นฝั่งบวกนะครับ แล้วสำคัญคือ OBV ยังคงชี้ขึ้นอยู่ที่ 2.36 million ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปและยืนยันว่า SCG จะต้องทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนจากราคา 1.60 ไอ้ 1.61 ถึงราคา 2 บาทได้แน่นอนนะครับ ในจังหวะอันใกล้ๆนี้นะครับ อันนี้คือเรารวบรวมหุ้นที่เป็นแนวโน้มที่ทำกำไรให้นักทุนได้อย่าง จริงๆ เราเอามาเก็งกำไรให้กับท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ในอาทิตย์หน้านี้เองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายนี้ก็ราคาเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าเป็น บางกอกชีสเมทัลนะครับ แล้วก็ราคาบวกล่าสุดขึ้นไป 0.04 แล้วก็อยู่ราคาทั้งหมดอยู่ที่หุ้นละ 3.06 บาทนะครับ ไปดูนะครับว่าจังหวะของเขานั่นก็คือเพิ่งอาจจะค่อยๆ rebound กลับฟื้นขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่า 3 เดือนนั้นลบไป 4.97% 1 เดือนก็บวกขึ้นมา 6.2.68% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 4.08% PE 68 เท่า มี yield อยู่ 2.81 แล้วก็มี EPS อยู่ที่ 0.05 แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ 0.10 นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของเขานะครับ แน่นอนว่าจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ แนวรับอยู่ที่ 3.06 นะครับ แล้วราคาถัดไปก็จะค่อย sideway ขึ้นไป เพื่อเปลี่ยนทิศทางของแนวเทรดนะครับ เห็นได้ชัดจากว่าจะขึ้นอย่างไรนะครับ ก็ดูจาก volume นะครับ volume ก็ เป็นแท่งเทียนสีเขียว แล้วก็ มี volume เข้ามา 2.08 million แล้วก็ RSI ยัง sideway ขึ้นไปอยู่ที่ 57 มีโอกาสขึ้นไปที่ 70 ต่อไป MACD ยังคง sideway ขึ้นมานะครับเพิ่งขึ้นมาโผล่พ้นเส้น zero นะครับ เป็นจุดบ่งบอกว่าราคาค่อยๆจะ sideway ขึ้นไปแล้วเปลี่ยนเทรนนะครับ สำคัญคือมี OBV ที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ 27.51 million นะครับ ถือว่าราคากำลังค่อยๆ ดีดกลับขึ้นมานะครับ เพราะนั้นจากจุดนี้เรามองและเก็งกำไรได้ว่าจากราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3.06 จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปที่ 3.67 นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักทุนลองพิจารณาเก็งกำไรดูนะครับ จากราคา 3.06 ขึ้นไปที่ 3.67 ก็ถือว่า มีกำไรให้กับท่านนักทุนแล้วนะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆ จ้องแล้วก็ดูจังหวะของเขานะครับว่าโอกาสที่เราจะเข้าเก็งกำไรก็น่าจะมีโอกาสนะครับท่านนักทุนลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำหุ้นดีๆนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่จะทำกำไรให้กับท่านนักทุนในจังหวะถัดๆไปนะครับ ก็ลองพิจารณาแล้วเข้ามารับชมจากคลิปในช anel เรานะครับฝากท่านนักทุนกดติดตามกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักทุนที่กรุณาสักสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับกราบขอบคุณสูงเราก็มี Super Chat นะครับ Super Thanks นะครับให้ท่านนักทุนได้ลองกดถูกใจแล้วก็กด ที่จะบริจาค donate เงินเข้ามาให้กับทาง Channel นะครับก็ลองดูนะครับเอาแค่ 40 บาทเริ่มต้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเยอะมากมายอะไรนะครับ ท่านก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับว่าจะ บริจาคได้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เราจะมีหุ้นดีๆ แบบนี้ให้กับท่านนักลงทุนได้รับทราบ แล้วก็ลองเก็งกำไรในระยะสั้น ๆ กันดูนะครับ ว่าจะมีโอกาสที่ทำกำไรได้หรือเปล่าท่านนักลงทุนลองเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับฝากรับชมแล้วก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ